เหลืองแล้วเหลือสองเหลือแล้ว แต่ช้าก็หายไปเลย
อืมอันไหนขายดีๆหายตลอด
อืม เกิดแต่แบบ เกิดอะไรขึ้น
เกิดแต่กับฉันแต่เมื่อคืนแล้วนะ
เอาเบบี
ไม่เป็นไร
เกิดกับคนอื่นบ้างเหรอ
ใจดีกับเราบ้างเหรอ ช่วยใจดีกับฉันหน่อยจ้า
เดี๋ยวเส้นหนึ่ง
ใจดีกับเราบ้างนะจ๊ะ
เหรอ
สวยมาก
อ๋อมันค่ะ
เออ
ใหม่มากไล่
สี สีสีแล้ว
อืม เนาะ ก็เนี่ยเนี่ยสีอยู่เนี่ยเธอไม่เห็นหรือไงเนี่ย ฮะ อืม ชิโนนี้น่ารักมากอุ้ยเธอเนี่ยแล้วพูดเธอ แล้วพี่เจนก็จะ
เออ
พี่เจนก็จะแซวทั้งวัน
โอ้ยแต่ฉันชอบอยู่นะเอามาแยกไว้แยกไว้
เดี๋ยวต้องหักดีวะเดี๋ยวต้องหักเลย
หักคะแนนจิตนิสัยเหรอ
เออ
พี่เจนแซวเจนี่เลยอะ แซวเขินเลยอะ
ไม่กล้าใส่มาอีก
ไม่เหลือดิ
น่ารักดีทำไมใส่ขาดมา
ใส่
โอ้ยพี่ใจเย็นๆนะ
สีสวยจริงว่ะ
มาเร็ว พี่ขออภัย
รอแป๊บ
ลูกหนูคือแบบดีใจมาก
ดีใจประดุดไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบวัน
พอเดินมาถึงอ่ะ
โอ้ปุ๊บ
ไอเล่นะ
พี่รัตดาวันสวัสดีค่ะถ้าพี่ถามว่าตรงปกไหมแค่แนะนำเอาตัวรีวิวเลยเพราะจะได้ทุกตัว
ใช่พี่
แสดงว่าพี่เป็นมือใหม่ ถ้าถามคำถามนี้ดีมากพี่ขอบคุณมากที่ถามนะ
อืม อ
ขือบคุณมากที่ถามคำถามนี้คือจะได้อธิบายให้
ม
คนที่ดูไลฟ์นี้ด้วยกันนะคะตรงปกไหมเนี่ยถ้าใครถามคำนี้มาแค่รู้เลยว่าเป็นมือใหม่โอ้ย จะเลิกเห่ากันกี่โมง
ไม่ต้องกลัวว่าจะตรงปกหรือไม่ตรงปกพี่รับเลยกระสอบนี้
ถ้ารับรีวิวคือได้ทุกตัวในคลิป
อืม ตรงปกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่
โอ้ย
เล่ แม่ชักจะแบบ
เห่าเห่าบ้านกับ
ไม่มีใครเห็น
เล่อยู่ข้างหลังเล่เล่แก
ดูใหม่มากอะดูดิ สีดำป้ายห้อย
ไม่
เฮ้ยใครอะ
เบ้สิ
โอ้โหสีขนาด
โอ้ขนาดนี้ หนูไม่ได้นะ ไม่สอนวิชาให้ลูกหนูว่ะ
สอนไม่รู้จะสอนยังไงละ
ดูดิทรงสวยมากเลยสีดำ ดำคือดำสนิทพี่จ๋า
รับยังพี่พี่อะไรอ่ะพี่จ๋า
พี่รัตดา
พี่รัตดาเร็วรับเร็วตรงปกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
พี่รัตดาถ้ารับรีวิวเนี่ยตรงปกตรงในคลิปเหมือนในคลิปล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารับลูกใหม่เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนในคลิปเพราะอะไร เพราะสินค้ามือสองเขามีแบบละตัวโอกาสซ้ำกันมีไหมคือมีแต่จะน้อยมากๆนะคะพี่ อย่างบางสมมติลูกเนี้ยเปิดไปอาจจะไม่ได้ซ้ำกันเลยใช่ไหมซื้อลูกใหม่อาจจะเปิดไปปุ๊บมีซ้ำกันสักห้าตัวอาจจะเกิดขึ้นได้นะสองตัวอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่ถ้าอยากได้ตรงปกแน่นอนเอารีวิวค่ะนะคะพี่แล้วส่งให้ฟรีด้วยทีมรับรีวิวค่ะพี่เอาเร็วๆพี่
พิมพ์เลย พิมพ์ตอนนี้ด่วนด่วนเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆกดเลยพี่
พี่จะได้ตรงแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์พี่จะได้ไม่ต้อง กลัวว่า จะไม่ตรงปก
อ่าพี่หอมหัวแดงสวัสดีค่ะเอ้ยอ่านถูกเปล่าวะหอมหัวแดงเปล่าวะ พี่หอมหัวแดงไม่มีปลายทางแต่ได้ของแน่นอนนะคะได้ของแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้มาสิบปีแล้วนะคะเรามีหน้าร้านเรามีโกดัง
ของจริง
เรามีหน้าเพจนะคะพี่เราของจริงเรามีบริษัทนะพี่นะ
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ ไอนะ
เอ ไอนะพี่
เพราะเอไอไม่
ปากขยับเอ้ยเปิดจะปากขยับ
ปากขยับปะวะ เอ ไอ อ่ะมันจะต้องสวยกว่านี้พี่
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่ได้ใช้โต่อินด้วย
เออ ใช้อะไรนะเธอ
แอปโต่อิน
อ๋อแอปแอปอะไรชื่อเต่าบิน
โต่อิน
อ๋อเต่าอินจะกินอย่างเดียวเลยจะเต่าบินอย่างเดียวเลย
ไป ไปเลย
มา
เงียบแล้ว
เงียบแล้วพี่เดี๋ยวรีบก่อนนะเดี๋ยวมันมา มา เธอเข้ามาหน่อยดิ หลุดเฟรม มา มี หน กางเกงสี่ห้าส่วนป้ายส้มใหม่ของเรานั่นเองนะคะบอกเลยว่าป้ายนี้นะใหม่สมชื่อจ้ะแม่จ๋าหูยบอกเลยใครได้ลองนะคะพี่บอกเลยว่าติดใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่นี่โดยรวมสีสันน้อยสีพื้นสีเข้มสีดำค่อนข้างเยอะนะคะเหมาะสำหรับแม่ๆนะคะลงตลาดนัดได้ออนไลน์ก็ปังนะสำหรับงานรุ่นนี้เขาเป็นเกรด A ด้วยนะคะงาน ยู เอส สี่สิบห้ากิโลได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวได้เลยนะคะ แล้วก็ไซส์ดีไซส์กำลังขายด้วยไซส์จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด บวกลบนะคะโอ้ยพี่บอกเลยว่าใครได้ลองงานรุ่นนี้นะเปิดมาแล้วใจฟูแน่นอนค่ะ ใครรับรีวิวแจ้งมาเลยได้หนึ่งคนเท่านั้นนะคะคือช่วงเนี้ยแคร์จะมาเปิดพวกงานสาวอวบงานเกงแม่บ้านให้พี่ๆนะคะเพราะกำลังไล่เปิดอยู่แต่ว่ามันเปิดไม่ทันนะพี่นะ พี่ดาด้าสวยค่ะสั่งประจำขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ด้าเอาอีกไหมลูกนี้
พี่ด้าเร็วสวยมากพี่ด้า
จึ้งเลยแหละ พี่ด้าดู
สวยยังไงคะน้องมุก
ดูเซตนี้ดิ สีแบบ
ละมุนไหม
โอ้สีแบบ
ละมุนดีต่อใจป้ายส้มใหม่
สีสวยมาก
นี่ เขาเรียกว่าโทนสีอะไร คลุมโทนมีสีดำหรือยังในเนี้ย
สีคลุมโทนสีมินิมอล เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
เอาเอามาเลยจะสองเซตพอ
มาถึงก่อน
เอานี้ด้วยเอานี้ด้วยมีเอวยังยืดงานปักเนี่ย หรือว่าสลับกันดีกว่า ได้ไหมหล่นไหม ฉันจับให้ก่อน เอากันใหญ่แล้วพี่เอ้ย นี่ นี่ เรามาดูสีคลุมโทนกันบ้างพี่จ๋าดูป้ายห้อยดูความใหม่นะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้มือใหม่เล่นได้มือเก่าเล่นได้นะแล้วออกสีดำเยอะด้วยพี่แล้วเป็นสีที่ขายดีอ่ะ ยิ่งรีดยิ่งสวยนะรุ่นนี้แทบไม่ต้องซักเลยค่ะ พี่เอาไปเปิดคัดแยกหัวผ้าเสร็จแค่แนะนำให้รีดนะคะแล้วขายได้เลยลูกค้าแค่บางคนน่ะขายหัวผ้าได้ตัวละเจ็ดเก้าตัวละแปดสิบเลยนะพี่ขา ลูกหนึ่งคัดตัวสวยๆได้สักร้อยตัวนะขายตัวละแปดสิบแปดพันบาทแล้วค่ะคุณพี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะคะ ยกไปหนึ่งกระสอบเปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยหูดูความป้ายห้อยสิ แม่จ๋าหู ดูความป้ายห้อยความสีสดของเขาบอกเลยป้ายเนี้ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะคะพี่คะแล้วใครไลฟ์สดต้องการใช้ของเยอะๆพี่สามารถทักมาคุยราคากันหลังไมค์ได้เลยนะคะ ของสต็อกใหม่ๆสดๆเลยค่ะ
แล้วไซส์อ่ะกำลังดีนะป้ายเนี้ย
อืม
โอ้ยอันนี้สวยอ่ะ มีเข็มขัดตรงนี้
นี่
เออเนี่ยอะลาย
พี่
ลวดลายมีบ้างแต่น้อยเนี่ย
ใช่
น่ารัก
ลวดลายพี่เอาจริง
ชิโนริ ใส่สบายมาก
พี่หนูจะบอกว่าเข้าวงการเอวยังยืดแล้วออกไม่ได้จริงนะ กำลังหาไซส์ที่ถูกใจอยู่ ดูดิ สี่ห้าส่วน
มันบางตัวมันเป็นผ้าแบบที่มันเป็นผ้ายืดยืดเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม ผ้ายืดเหรอ
โพลีเหรอสเป็นเป็นเด็ก
เป็นเด็กหรืออะไรอ่ะ
เอออะไรเออมันยืดหน่อยอ่ะ
โอ้
เนี่ยลายสก๊อตเล็กๆเหมือนชิโนริมันน่ารักนะ
ใช่
ใส่ดีใส่สบายผ้าบางๆไม่ร้อนนะ
เอา เธอยกฝั่งนู้นเข้าไปนะ
ยิ่งสีดำนะพี่ยิ่งขายดีใช่คนใส่ทำงานน่ะพี่ใส่ง่ายๆอือหือเนี่ยมีคาโก้ด้วยนะลืมบอกเห็นไหมเนี่ย
ขายดี
ตัวที่มันจะมีกระเป๋าด้านข้างใช่แต่คือติดป้ายห้อยเยอะมากเลย
โอ้โหดูดูป้ายห้อยดิ ทั้งปึ้งเลยอ่ะ พี่ เลิศ ใครได้ลองป้ายนี้แล้วคือติดใจแน่นอนอันเนี้ย พูดขายแบบจริงๆนะพี่นะ
ใช่
ไม่โกหกนะ
เนี่ย
ลูกค้าเอาไปขายดีแน่นอนมันจะออกแบบผ้ายืดนิดนึงนะบางตัว
ใหม่ๆเลย ใช่ใครชอบแบบผ้ายืด
ผ้าใหม่
เอาเลยจริง
อืม ผ้ายืดผ้าใหม่เอาเลย
เนี่ย ป้ายห้อย
ป้ายห้อยอีกแล้ว
ใหม่สดสะอาดใครที่ว่ากลัวว่าไม่ตรงปกไม่ตรงปกอ่ะพี่เอาเหอะ
เอารีวิว
จริงเอาเลยตอนนี้ว่างอยู่เอาอย่าง
รีวิวว่างนะพี่
เร็ว
ใครกลัวไม่ตรงปกมาเอารีวิวได้ทุกตัวที่โชว์เลยนะ
มาเร็ว อืม เนี่ย ป้ายยังห้อยอยู่เลยตัวนี้ อืมดูดิ สวยอะทรงสวย ออฟฟิศพนักงานออฟฟิศคนทำงานที่แบบแต่งตัวแบบสไตล์เนี้ยพี่เหมาะเลย
อืม
อุ้ยน่ารักว่ะตัวเนี้ย
น่ารักมาก พี่น่ารักมากป้ายห้อยอุ้ยสีเหลืองสวยอุ้ยเหลืองเหมือนเสื้อฉันเลย
อืม เนี่ย มาไปคู่กันใส่คู่กันไป
ป้ายห้อยอีกแล้ว
ติดป้ายห้อยเยอะอ่ะตัวเนี้ย
พี่อะดูกันเอาเองให้ดูทุกตัวนะไม่เขินไม่อายเลยรุ่นเนี้ย
ใช่
รุ่นนี้เชียร์มือใหม่เล่นได้นะคะ
ลาย ลายสวย
จริง แอลแอล
เนี่ยโอ้ ทรงดีทรงสวยสะอาด
ป้ายห้อยดูดิ ผ้าใหม่มากพี่
<laughs> ทำไม
เอาจริงผ้าใหม่มาก
ลายสก๊อต
อยากให้ลองอ่ะใครที่ขายงานคาปิผ้ากางเกงแม่บ้านสี่ห้าส่วนนะพี่แคชเชียร์รุ่นนี้นะลองก่อนพี่จ๋าไม่ไม่เสียหายนะดูดิดูป้ายห้อยดิ
ลายดอกอ่ะ ลายสวยอ่ะ
ป้ายห้อยอีกแล้ว
อืม
เยอะออกป้ายห้อยเยอะ
ผ้าใหม่ดีอ่ะใส่สบายใส่แบบ ทั้งปี
รีดแล้วขายได้เลยอ่ะรุ่นเนี้ย
อืม ติดป้ายห้อยอีกแล้วเนี่ย
ไลท์พัดลมไหมพี่
เอาที่ไหนมาไลฟ์อ่ะพี่ ลงก็หมดแล้วยังไม่ยังไม่ลงอ่ะบางทียังอยู่บนรถอยู่เลยอ่ะหมดแล้วอ่ะ
อยู่บนรถหมดหมดบนรถเลย
หมดแต่อยู่บนรถอ่ะพี่ถ้าลมช่วงเนี้ยไม่พอนะ ไม่ต้องรอไลฟ์พี่จ๋า
ถึง ถึงได้บอกว่า
อืม
ใคร ติดตามหน้าไอ้นี่ไว้อ่ะพี่ก็คือติดตามไว้เลยขึ้นไลฟ์สดลงของปุ๊บนี่รีบสั่งเลยนะ
อืม ใช่ หมดเร็ว
พรุ่งนี้มีของลงนะ
เนี่ยป้ายห้อยสีดำสดมาก
ดูดิพี่ลายสก๊อตอ่อนๆ ป้ายห้อยอีกแล้วแล้วไซส์ดีนะไซส์ไม่โอเวอร์ไม่เล็กอะพี่ ไซส์กำลังดีเนี่ยสามแปด โอ้โหแล้วตัวนี้คือ
แดง
แดงแล้วป้ายห้อยแล้วพี่ดูดิลายเนี้ยคือปักนะปักสวยมากนะพี่
อืม เหมือนกันเนี่ยปักทั้งตัวอันเนี้ยคือเดินเดินได้ปักทั้งตัวสวย
เออเห็นไหม เดินได้ใช่แล้วคือปักสวยมาก
อืม เป็นปักดอกอย่างสวยเลยตอนนี้อุ้ยเธอสวยอะ
เนาะ
เก๋อะ
ชมพูพีช โอ้โห
แดงขนาดนี้
สวยจริง
สวยมากใหม่มาก
จริงพี่ สวยใหม่
อืม ทรงสวยด้วย
อืม
ทรงไม่โบนะทรงไม่โบ
อืม ไม่ใช่น้องโบเด้ใครชอบสีดำนี่ถูกใจเลย
<laughs> ชน
ให้ดูทุกตัว พี่จ๋าป้ายห้อยอีกแล้ว
เนี่ยสีสวย
ป้ายห้อย
ใครจะให้ดูทั้งลูกได้เหรอพี่
จริงน้อยมากที่จะให้ดูทางลูกนะพี่นะแต่เราอยากให้ลูกค้าได้ดูนะ
อืม
ว่าทางลูกเนี่ยออกประมาณไหนโอ้โหดูตัวนี้ดิพี่น่ารักมาก
อืมสวยจริง นี่ลายสกอตอะน่ารักอะเนาะ
อืมดูดิ
ถ้ามันมีเป็นลายสกอต
ลายจุด
ล้วนๆก็คงดีเนาะ อืมน่ารัก
เกงลายสก๊อตอย่างนี้เหรอ
อืมจะเป็นผ้าอย่างเงี้ย
นี่อ่ะสาว ใครจะรับรับมาเลย
หูแดง แต่เธอโอ้โหป้ายห้อย
ป้ายห้อยอีกแล้ว พี่ดูดี ป้ายห้อยหุยออกไปห้อยเยอะมากพี่จ๋าแนะนำเลยรุ่นนี้แนะนำป้ายส้มใหม่คือแบบใหม่สมชื่อเขาจริงๆนะคะอ่ะไปพาไปแคปกันดีกว่าพี่จ๋า ไป พาไปแคปนะ นี่อุ้ย
ใหม่เนาะ
พี่ใหม่มากใครรับรีวิวได้ทุกตัวแล้วก็ส่งให้ฟรีด้วยนะคะพี่จ๋าอยากเปิดใจให้ลองป้ายนี้กันนะเป็นป้ายน้องใหม่ป้ายส้มใหม่นะคะใหม่สมชื่อจริงๆพี่เอาไปต่อยอดทำทุนกันนะ
ใครขายก็ขายได้พี่ <laughs> สะอาดใหม่นะคะขายได้ขายดีมีกำไรแน่นอนนะคะพี่เอาไปเลยสวยๆแบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ